แซ่บทูเดย์
เมื่อวานนี้นะฮะมีการเผยแพร่ภาพของพระพุทธรูปสำริดนะฮะองค์ใหญ่ แล้วก็เป็นองค์แรกที่มีหน้าตักกว้างประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตร
อืม
สูงประมาณ สอง เมตรนะฮะแล้วก็มีอีกองค์นะฮะกว้างประมาณ หนึ่ง เมตรเขาเจอกันที่ไหนนะฮะที่สปป.ลาว
ค่ะ
นี่ฮะเขามีการขุดเจอกันอีกแล้วครับท่านก่อนหน้านี้เคยมีการขุดเจอไปรอบนึงแล้วจำได้ไหม
ค่ะจำได้
สักประมาณสักช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเขาบอกว่าองค์นี้นะฮะที่เจอล่าสุดเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าสมบูรณ์งดงามมากๆสภาพดีเลยล่ะนะฮะขุดพบนะครับเจอแถวแถวหาดทรายแม่น้ำโขงบริเวณดอนพึ่งคำ เมืองต้นพึ่ง
โอ้ยนี่ไง นี่ไง
อ่าอ่านี่นี่ดูสิ
โอ้ยยกขึ้นมาแล้ว
เออแขวงบ่อแก้วสปป.ลาวนะฮะซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับอำเภอเชียงเอ่ออำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายของเรานี่แหละนะครับเนี่ยเนี่ยหูคุณ หูสาธุจริงๆนะดูสิ
สาธุสวยมาก
องค์ใหญ่สวยงามมากนะครับ อ่าก็เดี๋ยวจะมีการอัญเชิญนะฮะไปประดิษฐานที่วัดแห่งหนึ่งที่เมืองต้นพึ่งนั่นเองนะครับ
อืม
เดี๋ยวคงจะมีการขุดไปเรื่อยๆแหละ
น่าจะเจอ
เพราะว่าแถวนั้นเขาขุดเจอเจอหลายชิ้นละ
ค่ะ
สองสามร้อยชิ้นละ
น่าจะเป็นแบบที่ที่เก็บแบบโบราณสถานโบราณวัตถุอะไรเงี้ยเนาะ
โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ
งานละเอียดนะสมัยก่อนจะบอกให้เวลาทำพระพระพุทธรูปอะค่ะ
โอ้โหสวยจริงสวยจริง
โอ้สาธุ
ๆ
สาธ
สาธุนะฮะสาธุนะครับ
ุ